อุ้มจีนปล้นทรัพย์บังคับโอนเงินกว่า สองแสน บาทกลางเมืองก่อนปล่อยทิ้งข้างถนนวงจรปิดจับภาพ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมากล้องวงจรปิดจับภาพนาทีกลุ่มคนร้ายสวมใส่ชุดดำสองคนพยายามฉุดกระชากคนจีนขึ้นรถเหตุเกิดที่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารจีนริมถนนพัทยาเหนือสายสามตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมงานข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อหาข้อมูลโดยพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นลักษณะร้านขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารจีนนะคะโดยจะเปิดขายเฉพาะช่วงเวลากลางคืนขณะที่พยานไม่ขอเปิดเผยนามและไม่ให้บันทึกภาพเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยให้ข้อมูลในเบื้องต้นว่าเมื่อช่วงเช้ามืดเวลาประมาณตีห้าคนจีนสามคนเนี่ยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันพอกินเสร็จระหว่างที่กำลังจะแยกย้ายกันกลับโดยคนแรกขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำออกไปส่วนคนที่สองเดินกลับเข้าไปภายในซอยซึ่งอยู่ข้างๆร้านส่วนคนสุดท้ายคือผู้เสียหายกำลังยืนรอรถรับจ้างที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันหรือว่ารถโบ๊ทนะคะมารับช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีได้มีรถ เอส ยู วี สีขาวมาจอดประกบข้างจากนั้นมีผู้ชายแต่งชุดดำลงจากรถและพยายามผลักผู้เสียหายขึ้นไปบนรถค่ะตอนนั้นผู้เสียหายดิ้นรนต่อสู้ขัดขืนวิ่งถอยออกมาทางหลังร้านแต่ก็ถูกชายชุดดำเข้ามาฉุดกระชากขึ้นรถไปโดยไม่ทราบชะตากรรมของผู้เสียหายอีกเลยส่วนที่ไม่กล้าเข้าไปยุ่งคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจมาจับคนจีนเพราะได้ยินเสียงชายชุดดำพูดว่า I am police you are call center ต่อมาช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าของวันนี้นะคะปรากฏว่ามีชาวจีนเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.พัทยาทราบชื่อคือนายหลินอี้ฟานอายุ ห้าสิบสอง ปีอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้หนึ่งปีแล้วโดยให้ข้อมูลกับตำรวจในเบื้องต้นว่าก่อนเกิดเหตุได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนร่วมชาติอีกสองคนบริเวณร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวดังกล่าวระหว่างที่กำลังแยกย้ายกลับถูกกลุ่มคนร้ายสี่คนอ้างตัวเป็นตำรวจมาคุมตัวขึ้นรถโดยกล่าวหาว่าตนเองเนี่ยเป็นแก๊ง call center ก่อนจะพาขึ้นรถจับมือไพล่หลังจากนั้นมีการใช้อาวุธจี้แต่ไม่แน่ชัดว่าเป็นอาวุธปืนหรือไม่ระหว่างที่นั่งไปบนรถกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้ภาษาไทยผสมกับภาษาอังกฤษซึ่งตนเองก็ฟังไม่รู้เรื่องระหว่างทางที่นั่งไปกลุ่มคนร้ายที่นั่งด้านหลังได้ค้นตัวเอาโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสาม Pro หนึ่ง เครื่อง iPhone สิบหก Pro หนึ่ง เครื่องเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแว่นสายตาหนึ่งอันจากนั้นพาตนไปปล่อยทิ้งที่สนามยิงปืนแห่งหนึ่งริมถนนเลียบทางรถไฟ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ เก้า กิโลเมตร โดยคนร้ายได้คืนคีย์การ์ดห้องพักกลับมาให้ จากนั้นจึงได้รีบไปขอความช่วยเหลือกับรปภ.สนามยิงปืนแล้วติดต่อเพื่อนมาช่วยเหลือนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มคนร้ายมีการโอนเงินในแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นธนาคารของประเทศจีน โดยมีเงินหายออกไปจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จึงรีบเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.พัทยา โดยการที่ตนถูกก่อเหตุครั้งนี้สูญทรัพย์สินไปกว่า สองแสน บาทค่ะ เบื้องต้นตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาลงพื้นที่หาข่าว และตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ รวมถึงเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการหลบหนี ซึ่งกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นรถไฟฟ้า เอส ยู วี สีขาว หลังอุ้มผู้เสียหายขึ้นรถ ได้เลี้ยวเข้าซอยพเนียดช้าง แล้วไปโผล่อยู่บริเวณถนนพัทยาเหนือ ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังสนามยิงปืนย่านซอยชัยพฤกษ์สอง ก่อนจะปล่อยตัวผู้เสียหายออกมา ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมยังไม่ขอเปิดเผยนะคะ เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายจะไหวตัวทัน โดยตำรวจบอกว่าขอเวลาทำงานก่อน ขณะที่รปภ.สนามยิงปืนให้ข้อมูลเพียงว่าเห็นชาวจีนผู้เสียหายอยู่ในอาการตกใจกลัว มาขอความช่วยเหลือ จึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจดังกล่าว
เห็นว่ามีคนจีนมาขอความช่วยเหลือมันเหตุเกิดยังไงเมื่อวานวันไหน
อ่า ทางคนจีนนะครับ เดินมาจากเลียบทางรถไฟ เดินมาประมาณ แล้วเข้ามาในสนามประมาณหกโมงสิบสี่สิบห้าครับประมาณนี้ แล้วก็มาขอความช่วยเหลือให้โทรหาทางตำรวจ ทางเราก็ช่วยโทรให้เขา
เขาได้บอกว่าเขาทำไมเขาถึงโดนมาอะไรเขาได้คุยอะไรเขาปะ
แล้วก็ ก็ได้แจ้งแจ้งครับ
แจ้งว่าไงครับ
แจ้งว่าโดนลักพาตัว
อืม
แล้วก็โดนรูดทรัพย์
อ๋อ
สองอย่าง
อ๋อแล้วเขาได้บอกว่ามีคนร้ายกี่คนเขา
ไม่ได้ได้ไม่ได้แจ้งเลยครับ
ไม่ได้บอกใช่ไหม
เพราะว่าสื่อสารไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อ๋อหลังจากนั้นเราก็แจ้งตำรวจให้
ใช่ครับ
แล้วตำรวจก็มาหรือ
ทางเอ่อทางเราก็พาไป
อ๋อ
อ่าจะมีมีเอ่อเนี่ยครับ
เพื่อนเพื่อน
ที่ว่าช่างที่ว่าทำฝั่งตรงข้ามครับขับพาไปให้
เออเออเออ อ๋อ
ออกไปประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ
อ๋อหมายถึงว่าที่ตามคลิปที่ว่ามีกระบะสีขาวคนนั้นอ๋อเป็นช่างที่นี่
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
ช่างช่างฝั่งตรงข้ามค่ะใช่ครับ
ช่างฝั่งนู้นอ๋อพาไปพาไปหาตำรวจ
ใช่ครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน